ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็ นำเสนอพ่นกันสนิมนะครับ ที่อู่เรารับพ่นกันสนิมด้วยนะครับ ใครที่อยู่ในพัทยานะครับเนี่ยคัสซีพวกนี้มันจะผุ มันจะอยู่ใกล้น้ำทะเลนะครับ เราก็จะพ่นกันสนิมนะครับเราจะล้างให้ด้วยถอดล้อออกให้ด้วยนะครับและพ่นกันสนิม ใต้ท้อง นะครับ พวกนี้เรา ล้างออกหมดนะครับ
พ่นกันสนิมนะครับ เราก็จะ ล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะครับ แล้วก็ไล่ลมนะครับ ช่างหนึ่งคนเดิมนะครับ เราก็จะล้างให้สะอาด นะ เดี๋ยวเราก็จะพ่นสนิม พ่นกันสนิมนะครับ
ครับเพื่อนๆที่สนใจก็มาได้นะครับอู่เฮลคาร์นะครับ
เราก็จะ
ซอยทุ่งกลมตันหมันสิบห้านะครับอยู่ที่พัทยาเพราะรถพัทยามันใกล้น้ำทะเลนะครับ แล้วก็ เพื่อไม่ให้ มันเป็นสนิมนะครับแล้วก็ยืดอายุการใช้งานนะครับเราใช้ สีกันสนิมนะครับ ไม่ไม่ใช่สีพ่นรถนะมันเป็นอุปกรณ์กันสนิมโดยเฉพาะนะครับ มันจะเป็นเหม็นหน่อยนะครับแต่ก็ กำจัดสนิมได้ยาวเลยครับใต้ท้องเนี่ยที่ซื้อรถมาใหม่ๆแล้ว บริษัทเขา พ่นมาไม่เต็มนะครับบางที่ก็ไม่ได้พ่นนะครับเราก็เลยพ่นกันสนิมให้ นะครับ เพื่อนๆสนใจก็มาได้นะครับอู่เฮลคาร์นะครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า สอง แปด สอง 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 นะครับเดี๋ยวผมเอา เบอร์โทรขึ้น หลังวิดีโอนี้นะครับ